الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความสุขความจำเริญความเมตตากรุณาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โปรดประสบแด่ท่านผู้ฟังและท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับที่รายการ ประเด็นสนทนากับท่านอิหม่ามอะห์มัดคำเทพทองก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับท่านอิหม่ามอะห์มัดครับวันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรบ้างครับ
ครับเนื่องจากว่ามีท่านผู้ฟัง ได้โทรศัพท์มาฝากคำถามไว้ เนื่องจากว่า เขาได้ไปดู สื่อ จากทีวีช่องหนึ่งนะครับ
ครับ
เขาบอกว่ามี การพูดกันถึงเรื่องตะวัสซุลแล้วก็บอกว่าการตะวัสซุลนั่นน่ะ มันเป็นเรื่องที่ไม่มีในอิสลาม
ครับ
ใครไปตะวัสซุลเนี่ย
ครับ
ถือว่าเป็นเรื่องชิริก
ครับ
เพราะฉะนั้น เขาจึงฝากมาบอกว่าอยากจะให้อาจารย์ กอเซมเนี่ย
ครับ
ได้กรุณาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือได้ทำความเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร ในประการแรกอยากให้อาจารย์ได้กรุณาอธิบาย คำว่าตะวัสซุลนะครับตะวัสซุลเนี่ยมันคืออะไรครับอาจารย์ครับ
เอ่อตะวัสซุลนั้นนะครับ ตะวัสซุลเอ่อถ้าแปลตามหลักภาษาแปลว่าการเอาสื่อ
เอาสื่อนะฮะ
เอาสื่อนะครับ
ครับ
เอ่อมาจากคำว่าวาซีละห์นะครับ
อ๋อครับ
เอ่อหรือวาซาลานะครับ
ครับ
ซึ่งหมายถึงการเอาสื่อทีนี้วาซีละห์เนี่ย ก็มีการให้ความหมายหลากหลาย นะครับ บ้างก็บอกว่าคืออัลกุรบะห์ความใกล้ชิดนะครับ จะสรุปออกมาก็คือว่าการตะวัสซุลนั้นนะครับ ก็คือการที่เราได้ เอ่อขอดุอาต่ออัลลอฮ์โดยอ้างถึงสิ่งที่เป็นสื่อที่ใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ตะอาลา
อืมครับ
นะครับ เอ่อซึ่งการตะวัสซุลนั้นจริงๆแล้วก็เป็นหลักการหนึ่งของศาสนาอิสลามที่กล่าวไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน
ครับ
นั่นก็คือยาอัยยูลลซีนาอามานุตตะกุลลอฮ์โอบรรดาผู้ที่มีความศรัทธาทั้งหลายจงยึด จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะบะตะกูอิลัยฮิลวะซีละตะและจงแสวงหาสื่อไปยังพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
สื่อที่ใกล้ชิดนะครับ
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าวะซีละตรงนี้นะครับ จึงเป็นปัญหาที่มีความเห็นแตกต่าง
ครับ
นะครับ แต่การใช้สื่อเนี่ยเข้าหาอัลลอฮ์เนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเวลาเราจะทำอามัลอิบาดะห์ต่างๆเนี่ยเราก็จะต้องมีใช้สื่อ
ครับ อาจารย์ครับโดยสรุปแล้วก็คือว่าคำว่าตะวัสซุลเนี่ย
ครับ
ตะวัสซุลก็คือการหาสื่อเพื่อ ไปสู่อัลลอฮ์นั่นเองใช่ไหมครับ
ถูกต้องถูกต้องครับ
อ๋อครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น
คือต้องเป็นสื่อที่ใกล้ชิด
เป็นประเด็นแรกที่หลายคนอาจจะไม่เข้าใจ
ครับ
คิดว่าเอ๊ะตะวัสซุลมันคืออะไรนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือว่าคำว่าตะวัสซุลก็คือการที่เรา เอาสื่อนั้นเพื่อที่จะ
ครับ
เข้าใกล้ชิดอัลลอฮ์นั่นเอง
คือในพจนานุกรมเนี่ยใน ท่านอิหม่ามเจาฮารีนะครับได้กล่าวไว้ในหนังสือซิฮะห์ นะครับเกี่ยวกับ คำว่าวาซอลาวาซาลานะครับวาวซีน ลาวาวซีนลามเนี่ยนะครับ
ครับ
ได้บอกว่าอัลวาซีละนั้นก็คือมายะตะกอรบุบิฮิอิลัลฆอยริคือสิ่งที่ จะทำให้เกิดความใกล้ชิดไปยังสิ่งอื่น ซึ่งวันจามูจะเมาะพหูพจน์ของมันก็ของของคำว่าวาซีละก็คือวัลวาซาอิลูนะครับ คำว่าเตาและคำว่าเตาซีลวัตตวัสซุนนั้นก็มีความหมายเดียวกันนะครับ
ครับครับ
นั่นก็คือการให้ความหมายอย่างคร่าวอย่างคร่าวๆของท่านอิหม่ามกุตบีบอกไว้อย่างนี้ว่าในหนังสือตัฟซีรของท่านนะครับหน้าที่ สองพันหนึ่งร้อย ห้าสิบหก นะครับ ในตัฟซีรของท่านอิหม่ามกุตบีบอกว่า กอลูฮุตะอาลา ยาอัยยูฮุลลซีนาอามานุตตะกุลลอฮ์วะบะตะกูอิลัยฮิลวะซีละห์โอ้บรรดาผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์หมายถึงปฏิบัติตามข้อใช้และหันห่างจากความห้ามในข้อห้ามของอัลลอฮ์ตะอาลาวะบะตะกูอิลัยฮิจงแสวงหาไปยังพระองค์อิลัยฮิคือไปยังพระองค์อัลวะซีละห์แปลว่าวะซีละห์คือตะวัสซุลคือสื่อ
ครับ
นะครับ ท่านอิหม่ามกุตบีบอกว่าอัลวะซีละห์นั้นฮิยาอัลกุรบะห์คือความใกล้ชิดนะครับ
ครับ
โดยได้เอามาจากอบีวาอิลท่านฮัสซันท่านมุญาฮิดท่านกอตาดาคนเหล่านี้เนี่ยท่านอัตอท่านซุดดีท่านอิบนุเซดท่านอับดุลลอฮ์อิบนิกะซีรนะครับ ซึ่งคนเหล่านี้เป็นคนในยุคสมัยตาบีอีนนะครับ เเขาบอกว่าวะฮิยา คำว่าวะซีละนั้นน่ะฟาอีละตนตรงต่อวะซันฟาอีละมาจากคำว่าตะวัสซัน ตาอิลัยฮิคือ ทำตนให้ใกล้ชิด นะครับทำตนให้ใกล้ชิดไปยังอัลลอฮฺตะอาลานี่ก็เป็นความหมายหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะมาสรุปกันนะฮะว่าก็คือว่าการคนที่ตะวัสซุลนั้นก็คือ
ครับ
เขานั้นนะขอต่ออัลลอฮ์โดยอ้างถึงสื่อที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงรับ
อ๋อ
นะครับทีนี้สื่อที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงรับเนี่ย
ครับ
มันมีอยู่ สี่ประเภทใหญ่ๆ
ครับมีอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
นะครับ หนึ่งเราตะวัสซุลด้วยกับเวลา นะครับคือเอาเวลาเป็นสื่อในการทำตนเองให้ใกล้ชิดเช่นเวลาเราจะขอดุอา
ครับ
เราก็จะเลือกเวลาที่ดี นะที่หะดีษหรือกุรอานกล่าวไว้เช่นหลังละหมาดนะครับหลังฝนตกนะครับหรือ หลังหลัง ช่วงสุดท้ายของช่วงที่สามของราตรีกาล นะครับหลังการอาซานกับระหว่างอีอาซานกับอีกอมะห์เหล่านี้นะครับหรือในค่ำคืนไลลาตุลกอดร์
ครับ
หรือในช่วงหนึ่งช่วงใดของวันศุกร์ซึ่งเวลาเหล่านี้เราก็จะแสวงหากัน ในการที่เราจะขอพร ซึ่งเปรียบเสมือนกับเรานั้นใช้สื่อที่เป็นเวลา
ครับ
ในการเข้าหาอัลเลาะห์ตะอาลา
เรียกว่าเอาเวลาเป็นสื่อ
เป็นสื่อนะครับเอ่อแต่เราไม่ได้อิบาดัตกับเวลา
ครับ ครับ
นะครับต้องแยกแยะให้ออกเอ่อสามก็คือสองก็คือตะวัสซุลด้วยกับสถานที่เป็นมาการ
ครับ
มาการที่มีบารักัตนะครับเช่นที่กะบะห์ที่มัสยิดฮารอมที่มัสยิดที่มัสยิดท่านนบีเหล่านี้เป็นต้น ก็จะทำให้ เราเนี่ยได้ภาคผลที่มากและก็ดุอามุสตะญับเหล่านี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
สามก็คือการตะวัสซุลด้วยกับอามันซอเลห์
ครับ
นะครับ แล้วก็ด้วยกับบรรดาพระนามของอัลลอฮ์ด้วยกับคุณลักษณะของอัลลอฮ์เหล่านี้เพื่อที่จะทำให้เรานั้นใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ตะอาลาซึ่งเรียกว่าการตะวัสซุลด้วยกับอามันที่ซอเลห์
ครับ
นะครับเช่นเรา เอาอามันที่ซอเลห์ไม่ว่าจะเป็นการอ่านอัลกุรอานการศอลาวาตการทำซิกรุลลอฮ์การกล่าวตัสบีฮ์เหล่านี้แล้วก็มาขอพรเนี่ยจะทำให้ดุอาต้นนั้นเนี่ยนะครับมันมุสตะญับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการขอพรเนี่ย
ประการที่สี่อาจารย์
เดี๋ยวนะฮะว่าผมจะเล่าสักนิดหนึ่งครับคือการตะวัสซุลด้วยอามันเนี่ยสังเกตไหมเราจะต้องมีอามันก่อน
อ่า ครับ
บางทีเราก็ใช้ละหมาดเป็นสื่อละหมาดนี่เป็นวะซีละห์
ครับ
การถือศีลอดเป็นวะซีละห์การทำฮัจญีเป็นวะซีละห์ไม่ใช่กอยะห์
ครับ
นะครับนั่นก็คือการตะวัสซุลด้วยอามันซอและห์ส่วนประการที่สี่ก็คือประเภทที่สี่คือการตะวัสซุลด้วยกับบรรดานบี
ครับ
และบรรดาเอาลียาอิลละห์ หรืออิบาดิลละห์มวลบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ซึ่งในเรื่องนี้ก็ในสามข้อแรกสามประเภทแรกเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่มีใครเห็นความเห็นแตกต่าง
ครับ
นะครับแต่พอมาตะวัสซุลด้วยกับบรรดานบีหรือนบีและกำลังซอเลห์เนี่ยท่านอิบนุตัยมียะห์นะครับในยุคที่ในยุคสมัยสลัฟเรื่อยมาเนี่ยไม่มีใครคัดค้าน
ครับ
ในเรื่องของการตะวัสซุลด้วยกับนบีและก็วะลีนอกจากอิบนุตัยมียะห์ได้วางข้อแม้ว่าการตะวัสซุลนั้นได้เฉพาะคนเป็นเท่านั้นตายไม่ได้
อ๋อครับ
นะฮะตายแล้วถือว่าไม่ได้นะครับก็กลุ่มวะฮบีคณะใหม่ก็เลยยึดตามนี้แต่คนกลุ่มวะฮบีคณะใหม่บ้านเรานี่หนักยิ่งไปกว่าอิบนุตัยมียะห์คือตะวัสซุลนั้นไม่ได้เลย
ครับ ก็
นะว่าจะเป็นคนเป็นคนตาย
อาจารย์ครับ ขอให้อาจารย์ได้ กรุณาอธิบายนิดหนึ่งว่า
ครับ
การที่อิบนิตัยมียะห์ มาอธิบายเรื่องนี้
ครับ
ถ้าเทียบกันนะครับอาจารย์ครับระหว่างอิบนิตัยมียะห์
ครับ ครับ
กับท่านอิหม่ามชาฟีอีอิหม่ามมาลิก
ครับ
นะครับ
ครับ
อิหม่ามฮัมบาลี
ครับ
จะมีข้อแตกต่างยังไงมีข้อสังเกตที่แตกต่างยังไงบ้างอาจารย์ครับ
ประการแรกก็คือว่าในยุคสมัยของอิหมัมทั้งสี่เนี่ยเป็นยุคที่ประเสริฐ
ครับ
นะเพราะว่าท่านอิบนุตัยมียะห์เนี่ยเกิดหลังจากนบีเจ็ดร้อยปี
อ๋อแต่สรุปก็คือว่าท่านอิหม่ามทั้งสี่เนี่ยอยู่ในชุกยุคที่หลังจากนบีวะฟาตสามร้อยปี
คือ ที่นบีให้การ ในช่วงสามร้อยปี
ครับ
นะครับซึ่งถือว่าเป็นยุคทอง
ครับ
เป็นยุคที่ดีที่สุดนะครับและเป็นยุคที่ใกล้ชิดกับท่านนบีจนกระทั่งนบีให้การรับรองว่า
อืม
คอยรุลกุรูนีกรณีซุมมะยะลีซุมมะยะลีศตวรรษที่ดีที่สุดนั้นคือศตวรรษของฉัน
ครับ
ต่อมาก็อีกศตวรรษหนึ่งต่อมาก็อีกศตวรรษหนึ่งก็คือสามศตวรรษด้วยกันก็คือสามร้อยปี
ครับ
เพราะฉะนั้นในช่วงสามร้อยปีนี้อิหมัมทั้งสี่ถามว่าอิหมัมชาฟีอีตะวัสซุลไหมตะวัสซุลอิหมัมชาฟีอีตะวัสซุลกับท่านอิหมัมอบูฮานิฟะห์นะครับ
ครับ
ท่านอิหมัมมาลิกตะวัสซุลกับท่านนบีนะครับเวลาท่านขอดุอาเวลาเวลาซิยาเราะห์กูโบไปเยี่ยมเยือนกูโบสท่านนบีเนี่ยท่านจะหันหน้าไปหาทางกูโบสโดยบอกว่านั่นเป็นวะซีละห์ของบิดาของท่านคือท่านนบีอาดัม
ครับ
นะครับอันนี้ผมพูดโดยสรุปจริงๆแล้วมีรายละเอียดอีกมากมายนะครับ
ครับผมครับ
ทีนี้เอ่อเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยแสดงว่าในกลุ่มอะลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ถือว่าการตะวัสซุลนั้นได้ทั้งเป็นและตายแต่ท่านอิบนุตัยมียะห์บอกว่าได้เฉพาะเป็นเท่านั้นตายไม่ได้
ครับ อ๋อครับ
นะครับในเรื่องนี้นะครับจริงๆการตะวัสซุลนั้นเป็นหลักการหนึ่งของอิสลามเพราะว่ามีกล่าวไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานดังที่ได้ยกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับและก็มีหะดีษ นะครับมีหลักฐานอื่นๆที่ได้ได้ได้ มีการระบุ ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า นะครับแม้กระทั่งตัวท่านนบีก็มีการตะวัสซุล
อืม
นะครับตัวท่านนบีเองก็มีการตะวัสซุลทีนี้เรามาดูนะครับว่า
ครับ ท่านนบีตะวัสซุลยังไงฮะอาจารย์อยากให้ยก
นบีตะวัสซุลเนี่ยนะครับนบีในดุอาเนี่ยที่ออกไปจากบ้านเนี่ยนบีจะบอกว่า
ตัวอย่าง
อัสอาลุกัลลออัลลอฮุมมะอัสอาลุกะ ข้าแต่อัลลอฮ์ฉันขอต่อพระองค์นะครับด้วยกับบิสซาอิลีนแปลว่าบรรดาผู้ที่ขอพรต่อท่าน
ครับ
คือนบีตะวัสซุลด้วยกับ คนที่ขอพร
ครับ
ก็คือหมายถึงคนทั่วๆไปนะฮะซึ่งใน ดุอาบทเนี่ยชี้เห็นว่านบีนั้นได้ขอต่ออัลลอฮ์ด้วยกับการตะวัสซุลด้วยกับคนที่ขอต่ออัลลอฮ์ตะอาลา นะครับทีนี้ ในอัลกุรอานเนี่ยครับได้มีการระบุเอาไว้นะครับ ในอายะหนึ่งว่าอย่างนี้ครับ บอกว่า วะลาอันนะฮุมอิซซอละมูอันฟุซะฮุมจาอูกะฟัสตัฆฟะรุลลอฮะวัสตัฆฟะรละฮุมุรรอซูลุ ละวะญะดุลลอฮะตะวาบัรเราะฮีมานะครับ ในโองการนี้นะครับเป็นการกล่าวถึงการตะวัสซุลกับท่านนบี เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าและม่านแม้นว่าพวกเขานั้น เมื่อได้ นะครับอิซซอละมูในขณะที่พวกเขาได้ซอเลมแก่ตัวเองคือได้ทำบาปนะครับทุจริตแก่ตัวเองก็คือทำบาปทำผิดต่ออัลเลาะห์ตะอาลา จาอูกะได้มาหาเจ้าอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวว่าคนที่ทำบาปเนี่ยมาหาท่านนบีนะครับฟัสตัฆฟะรุลลอฮะพวกเขาก็เลยทำการขอลุกโทษต่ออัลเลาะห์ วัสตัฆฟะรละฮุมุรรอซูลแล้วท่านรอซูลก็ขอ ลุกโทษให้แก่พวกเขานะครับ ละวะญะดุลลอฮะตะวาบัรเราะฮีมา แน่นอนพวกเขาที่ทำบาปเนี่ยจะพบว่าอัลลอฮ์นั้นทรงรับการเตาบัตนะกับการสารภาพผิดและก็ทรงเมตตายิ่งตรงนี้จะเห็นได้ว่าอัลลอฮ์ตะอาลาได้วางข้อแม้ในการรับเตาบัตของคนที่ทำบาปเอาไว้ นะครับอยู่สามประการ หนึ่ง จะต้องมา ที่ท่านนบี
ครับ
เพราะว่าในนั้นบอกว่าจาอูกะได้มาหาเจ้านะครับหมายถึงท่านนบี ต่อมาก็ ประการที่สองก็คือพวกเขาได้ขอลุกโทษต่ออัลลอฮ์ นะครับเพราะว่าในกุรอานบอกว่าวัสตั ฟัสตักฟารุลลอฮ์แล้วพวกเมื่อมาหาท่านนบีแล้วก็ทำการขอลุกโทษเราจะสังเกตได้ไหมนะครับว่ากุรอานเนี่ย ไม่ได้มาได้ได้กล่าวถึงนะครับว่าพวกเหล่านี้ต้องมาหาท่านนบี
ครับ
แล้วก็มาขอลุกโทษต่ออัลลอฮ์และวัสตัฆฟะรอละฮุมุรรอซูลุและท่านรอซูลก็ขอลุกโทษให้แสดงว่าสามประการเนี่ยหนึ่งมาหาท่านนบีสองขอลุกโทษ ต่ออัลลอฮ์สามนบีก็ขอลุกโทษให้แก่พวกเขานะครับแสดงว่าการที่ผู้อื่นทำให้เนี่ยได้
ครับ
นะครับ สามประการนี้เป็นผลทำให้อัลลอฮ์เนี่ยรับการเตาบัตรับการอิสติฆฟาร์ขอลูกโทษของพวกเขา
ครับ
นะครับตรงนี้เท่ากับเป็นการตะวัสซุลกับท่านนบีท่านี้มันมีจุดที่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 บรรดาอุลามะทั้งหลายเนี่ยเขาก็กล่าวว่าการมาหาท่านนบีนั้นไม่ใช่เฉพาะเป็นเท่านั้นแม้